สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูอันตามะโนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมนะคะ เครื่องดื่มสมุนไพรกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำแอปเปิลปั่นนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงก่อนนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ สังเกตสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่อยู่ในขวดนะคะ มีลักษณะเป็นสีใสๆอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าน้ำค่ะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ อย่างที่สองนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มันคือแอปเปิลนะคะ แอปเปิลแล้วเด็กๆคิดว่าแอปเปิลมีกี่สีคะใช่แล้วค่ะ แอปเปิลก็จะมีอยู่2สีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสีแดง แล้วก็สีเขียวนั่นเองค่ะ และเด็กๆสังเกตลักษณะของแอปเปิลดูสิคะ คิดว่าแอปเปิลมีรูปทรงนะคะ เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก รูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มีลักษณะเป็นรูปทรงกลมนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็ใช้แอปเปิลสีเขียวนะคะ เราสังเกตดูที่เปลือกนะคะ เปลือกจะมีสีเขียวนะคะ วันนี้เราจะใช้แอปเปิลเขียวนะคะ และเด็กๆคิดว่านะคะ แอปเปิลเขียวลูกนี้เปลือกมันสีเขียว มีผลไม้ชนิดไหนมั่งคะ ที่มีสีคล้ายแอปเปิลอะไรคะ มะม่วง เก่งมากค่ะ มะม่วงนะคะ ก็จะมีสีคล้ายแอปเปิลอย่างนี้นะคะ ต่อไป อย่างที่3นะคะ ก็จะเป็นเกลือนะคะ เกลือ เด็กๆรู้จักเกลือไหมคะ เกลือมีรสชาติเป็นอย่างไรคะเด็กๆ เค็มเก่งมากค่ะ เค็มนะคะ ต่อไปนะคะอย่างที่ 4 นะคะ มีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆ สีขาวนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย เป็นสิ่งของที่อยู่ในครัวนะคะ ใช้ปรุงรส นั่นก็คือน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะ น้ำตาลทราย จะมีรสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆ จะมีรสชาติหวานนั่นเองนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ลองเอานิ้วนะคะ หยิบแล้วก็ตักใส่ปากดูนะคะ หยิบใส่ปากดูแล้วเด็กๆก็จะรู้ว่า รสชาติของน้ำตาลทรายก็จะมีรสหวานนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำแอปเปิลปั่นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะล้างแอปเปิลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำน้ำแอปเปิลปั่นนะคะเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 นะคะก็จะเป็นน้ำแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้วนะคะผลแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้ว และแบบที่ 2 นะคะก็จะเป็นน้ำแอปเปิลที่ไม่ปอกเปลือกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสังเกตความแตกต่างนะคะ ระหว่างน้ำแอปเปิลที่ปอกเปลือกกับน้ำแอปเปิลที่ไม่ปอกเปลือกนะคะ น้ำจะมีความต่างความเหมือนกันอย่างไรค่ะ เมื่อเราได้เนื้อแอปเปิลแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาผลไม้นะคะแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเราเอาแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ และตามด้วย น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมนะคะก็คือน้ำเปล่านะคะที่เราไปต้มกับน้ำตาลนั่นเองค่ะ ปิดฝานะคะ จากนั้นก็ปั่นเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำแอปเปิลในลักษณะนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ มาสักครู่นะคะ เราก็ไปดูขั้นตอนการทำน้ำแอปเปิลปั่นแล้วนะคะ ผลการทดลองนะคะก็ออกมาแล้วนะคะ แก้วที่1นะคะเป็นแก้วนะคะ เนื้อแอปเปิลที่ไม่ปอกเปลือกนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ มาดูแก้วที่2นะคะ เนื้อแอปเปิลที่ปอกเปลือกนะคะ สีก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ สังเกตดูนะคะ แก้วที่มีขนาดสั้นกว่านะคะ เล็กกว่าเป็นแอปเปิลที่ไม่ปอกเปลือกนะคะ ส่วนแก้วที่มีความสูงกว่านะคะ เป็นเนื้อแอปเปิลที่ปอกเปลือก นะคะ จากการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ แก้วที่1นะคะ แก้วที่สั้นกว่าเนี่ยเป็นเนื้อแอปเปิลที่ไม่ปอกเปลือกนะคะ สีจะออกเข้มกว่าแก้วที่เราปอกเปลือกแอปเปิลนั่นเองค่ะ และเด็กๆคิดว่าสีที่เข้มกว่าได้มาจากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ได้มาจากเปลือกของแอปเปิลที่เราไม่ปอกเปลือกนั่นเอง เก่งมากค่ะ เด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆลองไปทดลองที่บ้านดูนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ